ในช่วงเวลานี้ได้เห็นการพบกันของผู้นำกลุ่มประเทศ G7 ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก หารือกันจับมือกันแสดงความสนิทสนมกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องการสยบข่าวลือนะคะที่ว่าขณะนี้ชาติตะวันตกไม่ค่อยที่จะลงรอยกันมากเท่าไหร่ พบกันครั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงจุดยืนต่อต้านรัสเซียและสนับสนุนยูเครนอย่างชัดเจนท่ามกลางสถานการณ์ที่เมืองหลวงของยูเครนก็คือกรุงเคียฟถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธจากฝั่งรัสเซียค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของขีปนาวุธที่ยิงจากรัสเซียหลายสิบลูกใส่เป้าหมายไปทั่วยูเครนนะคะ การโจมตีที่กรุงเคียฟน่าจะหนักที่สุดในรอบหลายเดือน อาคารที่พักอาศัยในกรุงเคียฟถูกทำลายและมีรายงานผู้เสียชีวิต 1 คนและบาดเจ็บอีก 6 คน ซึ่งรวมถึงเด็กผู้หญิงวัย 7 ขวบ มีรายงานว่าที่แคว้นเคียฟพื้นที่เดียวมีการยิงขีปนาวุธถึง 14 ครั้งเมื่อวันอาทิตย์ ขณะที่เมืองอื่นๆ รวมถึงเมืองในพื้นที่ภาคกลางเชอร์กาซีและที่เขตคาคิฟด้วย กองทัพยูเครนระบุว่าพบว่าขีปนาวุธน่าจะยิงไปจากตูโปเลฟ ซึ่งเป็นฐานยิงเหนือทะเลแคสเปียน อยู่ห่างออกไปประมาณ 1,450 กิโลเมตร ขณะที่เมื่อวันเสาร์พบว่าขีปนาวุธของรัสเซียยิงไปจากตูโปเลฟและข้ามน่านฟ้าประเทศเบลารุสด้วย โฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันการยิงขีปนาวุธเข้าไปหลายจุดในพื้นที่หลายเขตของยูเครน โดยใช้ขีปนาวุธที่แม่นยำสูง
Federation Armed Forces continue launching attacks at military facilities located in Ukraine. High-precision attacks of the Russian Aerospace Forces and Kalibr missiles were launched at 169th Army Training Center near Desna, Chernigov region, 199th Air Assault Troops Training Center near Teterevka, Zhytomyr region, as well as at 184th Training Center of the Armed Forces of Ukraine near Staruchi, Lvov region.
Потрібна потужна протиповітряна оборона,
อีกด้านหนึ่งนี้เป็นคลิปที่เผยแพร่ออกมา
сучасна,
โดยโซเชียลมีเดียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน
повністю яка може дати повний захист
มานะคะโดยมีข้อกล่าวหาว่าเป็นการระบบ
від цих ракет. Про це
ยิงจรวดพิสัยไกลของสหรัฐ
щоденно ми говоримо з партнерами. Російську агресію
ที่ยิงโดย
проти України
กองทัพยูเครน
і проти Європи в цілому.
โดยยิงจากจุดที่ไม่เปิดเผยในยูเครน
Це можливо.
ค่ะ
Але це можливо
ก่อนหน้านั้นยูเครนระบุว่าได้รับระบบยิงจรวดเคลื่อนที่ของสหรัฐไฮมาสซึ่งเป็นระบบ อาวุธพิสัยไกลอานุภาพสูง ซึ่งสหรัฐส่งให้เมื่อพฤหัสบดีที่แล้วค่ะ ยูเครนเชื่อว่าจะช่วยต้านการโจมตีของรัสเซียไว้ได้ สำนักข่าวรอยเตอร์ไม่ได้ระบุถึงตำแหน่งการยิงจรวดนี้ แต่ดูจากภาพที่เผยแพร่ก็พอจะระบุได้นะคะว่าเป็นรุ่น M142 HIMARS ค่ะ สหรัฐระบุว่าได้รับคำยืนยันจากยูเครนว่าจะไม่นำอาวุธพิสัยไกลเหล่านี้ไปโจมตีรัสเซีย โดยเกรงว่าจะยิ่งเพิ่มความขัดแย้ง ในช่วงไม่กี่วันมานี้รัสเซียเร่งการโจมตีอย่างมาก และได้เตือนว่าจะโจมตีพื้นที่ในยูเครนที่ยังไม่ได้ถูกโจมตีมาก่อน ถ้าตะวันตกส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปให้ยูเครน เพื่อใช้โจมตีในระบบความแม่นยำสูง การเร่งเครื่องโจมตีจากฝั่งรัสเซียในช่วงเวลานี้เกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ของยูเครนนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองหลวงก็คือที่กรุงเคียฟอย่างที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่ และที่เมืองเซเวโรดอนเนสก็ถูกรัสเซียยึดไว้ได้แล้วหลังจากที่ได้เห็นเป็น สมรภูมิการสู้รบกันระหว่างรัสเซียและกองกำลังของยูเครนมาเป็นเวลานานเป็นเดือนนะคะ ในที่สุดรัสเซียก็ยึดเมืองนี้ไว้ได้ท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งเมืองค่ะ อีกด้านหนึ่งในช่วงเวลานี้ที่ทางยูเครนกำลังถูกโจมตีอย่างหนักก็ได้เห็นบรรดาผู้นำกลุ่มประเทศ G7 ประชุมกันที่แคว้นบาวาเรียทางตอนใต้ของเยอรมนี มีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนวิดีโอคอลเข้าไปร่วมประชุมด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อหายังไม่ได้ระบุว่าคุยกันเรื่องอะไรเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนออกมา แต่ก็ได้เห็นภาพการกระชับความสัมพันธ์ของบรรดาผู้นำกลุ่มประเทศ G7 ที่ไปร่วมประชุมกันครั้งนี้ วาระหลักก็คือเรื่องยูเครนเนี่ยแหละค่ะ เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณของการถ่ายภาพร่วมกันการกระชับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้นของบรรดากลุ่มประเทศที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา สหรัฐ ฝรั่งเศส อังกฤษ ญี่ปุ่น และทางประเทศอิตาลีนะคะที่ร่วมประชุมกัน ประธานาธิบดีโจไบเดนได้นั่งประชุมกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลแห่งเยอรมนีค่ะ และก็ได้พูดถึงจุดยืนการทำงานร่วมกันระหว่างสหรัฐ กลุ่มประเทศพันธมิตรชาติตะวันตกและเยอรมนีด้วย สังเกตภาษากายของประธานาธิบดีสหรัฐและผู้นำเยอรมนีในการพูดคุยและที่ผู้สื่อข่าวได้รับฟังมาก็น่าสนใจนะคะถึงการสื่อสารของผู้นำทั้งสองค่ะ
And we got to make sure we have this, us all staying together. We're going to continue working on the economic challenges we face. But I think we can get through all this
Yeah.
and come out stronger.
And the good message is that we all made it to stay united, which obviously Putin never expected.
And that was in no small part because of you. No small part because of you, seriously. Because there was a lot of discussion of whether or not in the transition, well, how it's going to work. But you've done an incredible job. I want to thank you for it.
Yeah.
Thank you, thank you. We have to stay together
Yeah.
because Putin has been counting on from the beginning. And somehow NATO would, and the G7 would splinter, but we haven't, and we're not going to. So can't let this aggression take the form it has and get away with it.
มีจังหวะหนึ่งที่ประธานาธิบดีไบเดนแตะแขนโอลาฟโชลเบาๆนะคะ เหมือนกับจะเป็นการให้ความมั่นใจและแสดงความเชื่อมั่นของสหรัฐ และแสดงความขอบคุณต่อเยอรมนีค่ะ เยอรมนีมีเดิมพันสูงนะคะ ด้วยความเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเป็นหลัก ช่วงแรกที่เกิดเหตุสงครามในยูเครน เยอรมนียังไม่ได้แสดงท่าทีที่จะร่วมคว่ำบาตรอย่างเต็มที่ แต่ในที่สุดก็ยืนยันจุดยืนเหมือนกับพันธมิตรสหภาพยุโรปค่ะ นายกรัฐมนตรีเยอรมนีย้ำความแนบแน่นของพันธมิตรกับสหรัฐ นาโตและสหภาพยุโรปด้วย
Die Staaten der G7 haben eng zusammengestanden, genauso wie die Europäische Union und die NATO, als es darum ging, die Unterstützung für die Ukraine zu organisieren gegen den brutalen Angriff Russlands. Und zwar von Anfang an. Man kann sicher sagen, dass Putin nicht damit gerechnet hat und ihm das unverändert Kopfschmerzen bereitet, die große internationale Unterstützung für die Ukraine.
การประชุมของกลุ่มประเทศ G7 ก็เพื่อหาทางสนับสนุนยูเครนในระยะยาว ท่ามกลางผลกระทบของสงครามที่เกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจในระดับโลกค่ะ การพบกันครั้งนี้ของบรรดาผู้นำทั้ง 7 ประเทศคงจะต้องการส่งสัญญาณสยบข่าวลือที่ว่าเต็มไปด้วยรอยร้าวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่การประชุมเท่ากับการย้ำให้เห็นว่าผู้นำเห็นตรงกัน และยังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นนอกจากประชุมกับกลุ่ม G7 แล้วก็มีกลุ่มประเทศอื่นๆที่ร่วมประชุมด้วยนะคะ เป็นไปได้สูงว่าสหรัฐเตรียมจะประกาศเรื่องการซื้ออาวุธที่ศักยภาพสูงมากจากนอร์เวย์ก็คือระบบต้านขีปนาวุธจากพื้นดินสู่อากาศให้กับยูเครน ซึ่งที่ผ่านมาผู้นำยูเครนร้องขออาวุธนี้เพื่อต่อต้านขีปนาวุธจากรัสเซียมาโดยตลอด โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ได้บอกกับประชาชนในการสื่อสารผ่านโลกโซเชียล บอกว่าได้ย้ำและคุยเรื่องนี้กับหุ้นส่วนในระดับนานาชาติทุกวัน ว่าต้องช่วยยูเครนในการจัดหาระบบต้านขีปนาวุธให้กับยูเครนด้วย